สวัสดีครับช่างแล็กนะครับส่งงานบอร์ดจีนนะครับผมเป็นบอร์ด Inverter หม้อแปลงนะครับ รุ่น 24 MOSFET นะครับผมตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับผม test ให้ลูกค้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยผ่านแล้วนะครับผมแต่พอดีว่านี่ผมเจอ UPS เก่าอยู่เครื่องหนึ่งหลังบ้านนะครับผมก็เลยแกะเอาหม้อแปลงนะครับผม ตัวนี้เป็นหม้อแปลงของUPS นะครับ เป็น UPS เก่านะครับผม เป็น UPS เก่ารุ่นเล็กๆนะครับผม รู้สึกจะ 400-500 VA นะครับผม เราก็แกะเอามาแปลงเดี๋ยวตัวนี้ผมเอามาทำเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับอาจจะมีสมาชิกเพื่อนช่างหรือคนที่ติดตามคลิปผมอยู่นะครับผมอาจจะมือใหม่ในการเล่น Inverter นะครับผมสามารถซื้อบอร์ดจีนแบบนี้มาไม่ต้องเป็นบอร์ดใหญ่ขนาดนี้บอร์ดรุ่นไหนก็ได้เดี๋ยวผมมีตัวอย่างอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ น่าจะอยู่นี่ ไอตัวนี้นะครับผมบอร์ดแบบนี้ก็ได้นะครับผมตัวนี้เป็นน่าจะรุ่น 24 โวลต์ส่วนตัวนี้ น่าจะได้ตั้งแต่ 24 ยัน 48 โวลต์นะครับผมรับได้หมด นะครับผม ทีนี้นะครับตัวนี้เป็น UPS ระบบ 12 โวลต์นะครับแต่ เราจะใช้แบบไม่โมหม้อแปลงเลยคือเราจะใช้ มันจะเป็น full bridge นะครับหม้อแปลง UPS เพราะฉะนั้นเราจะใช้ขอบนอกนะครับผม สายขอบเส้นนอกของหม้อแปลงนะครับผมทั้ง2ลูก นะครับทั้ง2เส้นนะครับแล้วก็มาต่อเข้าบอร์ดแล้วเราจะใช้ไฟเลี้ยงระบบ 24 โวลต์นะครับหม้อแปลง UPS รุ่น 12 โวลต์ต้องใช้ ไฟเอามาใช้กับระบบ pure sine บอร์ด pure sine แบบนี้ใช้กับบอร์ดระบบ24 โวลต์นะครับผม นี่ตอนนี้กำลัง test อยู่นี่นะครับ ใช้งานได้นะครับผมใช้ได้เลยไม่ต้องต่ออะไรมากก็ output ก็ย้อนเข้าบอร์ดเพื่อเป็น feedback ให้มันคู่หนึ่งแล้วก็ต่อสายเส้นนอก2เส้นแบบนี้ซ้ายขวาสายกลางไม่ต้องใช้ ต่อ2สายซ้ายขวาเข้าบอร์ดเลยเอาบอร์ด 24 โวลต์มาขับนะครับผมใช้งานได้นะครับผมใช้งานได้เลยตัวนี้น่าจะสัก200 วัตต์นะครับผมกำลังดีเพราะว่ามัน ลูกเล็กนะครับผม 200-300 วัตต์ นะครับผมเป็น sine wave นะครับออกมานะครับนี่คือ sine wave ที่ออกมาสวยงามนะครับผมใช้งานได้สำหรับ อาจจะเป็น Inverter งบน้อยหรือว่า Inverter DIY สามารถเอามาทำได้หรือใครเจอลูกใหญ่กว่านี้ยิ่งดีนะครับผม ถ้าเป็น Inverter ระบบ 24 เอ้ยถ้าเป็น UPS 24 โวลต์เราจะเอาบอร์ดรุ่น 48 โวลต์มาขับนะครับผมมันจะถ้าเป็น UPS 24 แล้วใช้ระบบ 24 มาขับโดยตรงโดยที่ถ้ายังไม่โมหม้อแปลงมันจะไฟมันจะอัพไม่พอนะครับผมมันดันไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้ระบบเป็น double นะครับผมเพราะว่า เราใช้คู่นอกทั้งสองคู่ ทั้งสองเส้นนะครับผม นี่ใช้งานได้นะครับผมสำหรับ Inverter ราคาประหยัดซื้อบอร์ดแบบนี้มานะครับผมราคาหลักร้อยก็น่าจะมีอยู่ แล้วก็หา UPS เก่าๆตามร้านของเก่าแบบนี้มาใช้งานร่วมกัน นะครับ ใช้งานได้นะครับผมยิ่งลูกใหญ่ กำลังวัตต์ก็ยิ่งเยอะลูกแค่นี้นะครับนิดเดียว 200-300 วัตต์ใช้งานได้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้นะครับแค่มา DIY ดัดแปลงเล็กๆน้อยๆให้ชมกันสักนิดหน่อยเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับการทำ Inverter ระบบPure Sine Wave นะครับผมเป็น DIY เป็น Inverter DIY นะครับผม สามารถเอาไปทำตามได้เนาะโอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ